แบบนี้เนาะก็จะ,จะเอาห้องว่าข้าวโจนะคะค่ะสบายดีสบายดีนะพ่อแม่พี่นอ้องกปัป๊เบอสกูสุกนสวัสดีค่ะเมื่อนนี้นอนวกกสิพาทุกคนมากินข้าวโจนะคะ <c oughs> ก็ู้ความไทยเขาเรียากว่าอะไรเนาะทุกคนแต่ว่าภาษาลาวนี่กระเจ้าห้องอันห้องอันนี้ว่าเป็นข้าวโจเนาะธรรมดาจะมีผักกาดส้มพร้อมส้มผักนะเละกะอันมีอันคืออันก้นปูพร้อมเนาะแต่ว่ามื้อนี้บบมีก็เอาอันหลอันหลเดียวมาผสมผสานกันแล้วก็เอิ้นว่าเป็นข้าวโจเนาะซึ่งมื้อนี้นี่ก็จะมีตมักแต็งเนาะอันนี้เป็นทอดทอดกระดูกค้าง,งวันจ้่ะ เจลเห็นแล้วน้ำลายไหลแต่ได้กลิ่นเจลอันหอมบัวเนาะมาทุกคนบรอซ่ามาเด้อกินเขาสวยนำกันเด้อทุกคนเด้อเจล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 อืมซอสเข้าโจ้เขาโจ้ชียงขวาง Oh <laughs> no nope. แซ่แบแซบจับมือาากันอ๋องอ่ะอ๋องก็ใส่ปึ้มมาหองว้าวมาคือทอดดูข้างหมูเอองูอแซ่บอีกทุกคนมาเด้อมาเด้อ เราจะเอาเข้ามาผสมประสานเส้นน้ำเดียวแต่ว่าอันนี้มันบม่มน้ำนะ่ะเอ็กข้าวโจ๊กอืมข้าวโจ๊กแซ,บแซบ่บๆอร่อยเซ้นจริงๆเลยค่ะ เจ้าพักบัวโอ้นี่เลยเนาะได้เมือเหืเอนเหียดข้าวโจ <Wow. S 1> ๊ะครับใส่ฝ่อปูแซ่บแซ่ เจ็บอีกทุกคนเดือดข้างหัวทอดเอออออใบกับเจ้าเนี่ยหน่อยเริ่มรู้สึกเพี้ยสามเดียวขึ้นมาเจ็ดห้าเดียว กินอทุกอันค่ะสิ่งใหญ่อะก็นข้าวโจนเนี่ยข้าต้องเอามันเอาทุกอย่างเนอะมาซาวสกใส่มือยิบ네กิน Oh no. อันนี้เจ้ามาเพ็ดมาผสมผสานคนเห็นแบบว่า <Wow. S 2> ยว้าวเรียมือพรอ้อม yeah! เปลี่ยนผักกาดสม้มใแห้งสุดยอดเลยโจ้เลยน้ำผักกาดสม้มความแสบเลียงให้โตมือสุดยอดเลยดีกว่าสุดยอดความสแสบอยากแสบแทนเยห้ามไซบ่วงหรือใไซมือยุบกินเลย ทำผสมประสานช่วยเดียวน้ำกระดูกอ่อนตุบตับตุบตับยู่นะี่แบบนี้นะ,จะเจ้าน้องว่าข้าวโจนะคะข้าวโจคะ่ะ Oh no Cut. Whoa, Wow. Mm -hmm. Stop. Yeah! দশ <laughs> আন <laughs> เผ็ดน <auditor> ี้บาดแสบอีกต้องก็ดเผ็ดๆมดแห้ๆจานมากไง multim And -hmm. oh, Mas explains when they are speaking Я as learners are going to speak their various languages. I understand Asian or here I ich-s mandatory for number 1. It's the one including move 3 words, but as an exit could be one sentence capsed for 4 plural. Not necessary I'm not speaking Thai. I'm sorry. I can keep it 4 times. I don't want to eat Drake, you know. Attention Mr. Please เมว่าจะกินมาก็เมื่อยอ่ะจ้ากินก็ได้เนาะเพจแท่งตอนนี้ เลยคะ่ะทุกคนไม่รู้ว่าพูดความไทยถูก <Wow. S 1> หรือเปล่าถ้าพูดคาไหนไม่ถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งเรียนเว้าภาษาไทยคะ่ะ <Yeah, woo. S 1> เพชรอันนี้ก็จะเป็นนำซาฮ้อนๆน,น,น,นองเราทุกคนเนาะตั้งเมนเข้ากันได้ดีขนาดเลยออ้